สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ในทำนายดวงในหัวข้อ ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เรามาดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรค่ะ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ ในหัวข้อใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ทศกัณฐ์ออกรบ ความหึงหวง ความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ความทุกข์เรื่องความรัก พระนางสุรัตวดี พระยายมราช พระกฤษณะ พระเกศมงคล พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ ก็ไกลกันห่างกันความแตกต่าง นิ่ง ทุกข์กับความรัก ความหึงหวง ความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้ง ดูแตกต่าง แล้วเขาก็ทุกข์เรื่องความรัก จบ อยากเริ่มต้นใหม่ ความจบ ความทุกข์ เขามีคุณอยู่ในความทรงจำนะคะ เขาเจ็บปวดอยู่ ยังอ้อนวอนร้องขอ ความนิ่ง ความไกล ความห่าง ความทุกข์ ความแตกต่าง ความหึงหวง ทะเลาะเบาะแว้ง เขาทุกข์ แต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวย มีเสน่ห์ ความรักของคุณต้องมา ต้องเพียบพร้อม ต้องช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิต คุณเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ต้องมีเป้าหมาย ที่ชัดเจนในเรื่องความรัก คุณถึงจะรักจะมีครอบครัว คุณดูหล่อดูสวยดูดีมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ มีความคิด ต่อสู้เอาชนะอุปสรรคนะคะ ชีวิตความรักคุณ แล้วเขาว่าคุณน่ารัก น่ารัก มองโลกในแง่ดี รักสงบ ช่างพูดช่างเจรจา สมถะเรียบง่าย พอใจในสิ่งที่คุณมีคุณเป็น จริงจังกับชีวิต ยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คุณเป็นคนเขาว่าคุณเป็นคน ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง ทำร้ายกันด้วยคำพูด คุณน่ารัก มีเสน่ห์ มองโลกในแง่ดีมีความสุขนะคะอยู่ใกล้คุณอบอุ่น คุณจิตใจดีกตัญญูรู้คุณคนเป็นคนที่พึ่งพาได้ห่วงใยคนอื่นคนรักคนรอบข้างนะคะ ดูน่ารักดูอดทน เขามองว่าคุณเขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขา ก็ยังเหมือนต้องใช้ธรรมะเข้าช่วยยังทุกข์ ยังผิดหวังหาเหมือนประสบผลสำเร็จสมหวังได้ยาก แต่คุณก็ยังอยู่ในความทรงจำของเขานะคะเขาทุกข์เขาเจ็บปวด การจบ การจากพัดพราก เขา คุณยังอยู่ในความทรงจำในหัวข้อใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำนะคะ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขาเรามาดูชีวิตเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตเขาเป็นอย่างไร หนุมาน กล้าลุยกล้าเสี่ยงกล้าไปข้างหน้าชอบความท้าทาย บุกเบิกกล้าลุย เทพพุทธ ท้าวทัตตรส ชีวิตเขาจะประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง นะความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ จะมากน้อยขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนละท่านนะ เป็นสิริมงคล มีความรู้ความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีดูเขานิ่งดูเขาไม่ทำอะไรแต่เขามีโครงการวางแผนชีวิตค้นคว้าเรียนรู้ ศึกษา ความประสบผลสำเร็จค่ะการเดินทางติดต่อสื่อสารคิดค้นบุกเบิกกล้าลุยแต่ออกจะดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเองไม่ค่อย รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น โอกาสคิดผิดตัดสินใจผิดพลาดได้ แต่เขาก็จะประสบผลสำเร็จแต่มีความดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเอง แต่มากด้วยความรู้ความสามารถมีความเป็นครูชอบศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาได้ เขาสนใจคิดเหมือนเขา อยากรู้เรื่องอะไรเขาต้องหาคำตอบให้ได้ชอบเดินทางแต่สมถะเรียบง่าย ค้นคว้าเรียนรู้นะคะไม่หยุดนิ่ง แต่ดูเขานิ่งแต่เขาก็ไม่นิ่งคิดค้นค้นคว้าหรือชอบเดินทางไม่อยู่นิ่งๆก็ใช้ความคิดตลอดเวลา ความรักของเขา เป็นอย่างไรตอนนี้ คนที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำความรักเขา เขาทุกข์นะคะ พระราหูเจ็บปวดกับเรื่องความรักมาก ทุกข์ ทำร้ายจิตใจ ท้อแท้หมดหวัง สิ้นหวังกับชีวิต พระอรุณ เทพบุตร แต่เขาต้องการโอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเขาแล้ว พระนางสุพรรณมัจฉา ความรักมีคนดูแลห่วงใยเอาใจใส่ พระพิรุณแต่เขาก็เจ็บปวดในเรื่องความรัก ก็มีคนมาห่วงใยรักใคร่แต่เขาต้องใช้เวลา ในการปรับความเข้าใจจะพูดจะคุย แต่เขาก็ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำนะคะ ก็ยังมีคุณ อิสระอยากเริ่มต้นใหม่ หรือบางคนบางท่านก็มีคนรักเข้ามารัก แต่ใช้เวลาเขาเจ็บปวดกับในอดีต ชอบอิสระไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพเขา ตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขในความรักนะคะ ความอิสระ แต่ทุกข์เขายังมีความทุกข์อยู่กับความรัก ถ้ามีรักใหม่ เขาก็ต้องใช้เวลา ในการคบพูดคุย กลัวผิดหวัง กลัวเจ็บปวด แต่เขาก็ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เมารักนะคะ เขากำลังรักผิดหวังเสียใจจากคุณ ยังหาทางออกไม่ได้ อยู่กับเพื่อน ทำอย่างไรได้อย่างนั้น คนที่ทำร้ายคุณเนี่ยค่ะ ให้คุณทุกข์ ให้คุณเจ็บปวด หรือเขาเคยทำร้ายคนอื่นไว้ เขากำลังทุกข์เจ็บปวด เสียใจกับความรัก แต่คุณก็ยังอยู่ในความทรงจำของเขานะคะ เขาเคยทำร้ายคุณ ให้คุณเจ็บปวด ยังไม่ลืม แล้วเขากำลังได้รับผลตอบแทน อย่างนั้นอยู่ แล้วก็เมาทุกข์ เขามีความทุกข์มากนะคะ กับเรื่องความรัก ไม่บังเอิญ ระหว่างคุณกับเขาเป็นเหมือนพรหมลิขิตมาเจอกัน ชอบอะไรที่คล้ายๆกัน เขาก็ยังไม่ลืมคุณ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขาว่าคุณเป็นพรหมลิขิตที่ได้มาเจอกัน เพราะเขากำลังทุกข์ แล้วเขาก็คิดถึงคุณ เขาไม่ลืมคุณ เฝ้ามองอยู่นะคะ GPS คอยติดตาม อยากรู้ชีวิตคุณเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่ คุณก็อยู่ในความทรงจำของเขา เขาก็ตามส่องตามมองคุณ การแต่งงาน เขาก็อยากมีคุณอยู่ อยากแต่งงาน ยังคิดถึงคุณ ยังมีคุณอยู่ ในความคิดความหวังฝันต้องการมีคุณเป็นคู่ แล้วเขาก็ทุกข์ ทุกข์กับเรื่องความรักคุณกับเขาแตกต่างกัน แต่เติมเต็มชีวิตกันและกันได้นะคะความแตกต่างความคิดความอ่านความรู้ความสามารถ เขารักคุณมากถึงแตกต่างไม่เข้าใจกันเขาก็ยัง ไม่ลืมคุณ นะคู่เสีย ทุกข์เพราะเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขากำลังทุกข์เจ็บปวดกับความรักไม่มีใครจริงจังจริงใจกับเขาผิดหวังเสียใจ มีแต่ปัญหา มีคู่ที่ไม่ดีคู่เสียคนทำร้ายจิตใจเขานะคะ เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้นทุกข์มาก คืนเข้าหอ เขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณพูดคุยกับคุณเขายังไม่ลืมคุณพูดคุยปรึกษา ในเรื่อง การใช้ชีวิตการงาน เขายังไม่ลืมคุณวันคืนเข้าหอบางคนบางท่านที่เคยอยู่ด้วยกันแต่งงานกันนะคะ เขาก็ยังจำคุณได้ ก็อยากเป็นคู่กับคุณ ล้อเลียน เขามีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำหรือเขาแคร์เรื่องคนอื่นเรื่องอื่นมากกว่า ตัวเขาเองกับคุณ เขาก็ยังไม่ลืม คุณอยู่ในความทรงจำของเขา เขาติดตามชีวิตคุณอยู่ ควบคุม เขาทุกข์ความซับซ้อนรักซ้อนแต่เขาก็ยอมทุกข์เขาอยากมีคุณอยู่ใกล้คุณ เขาไม่ลืมคุณนะคะ เพราะเขาทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะเขากำลังเจ็บปวดมากเนี่ยค่ะ คุณมาเติมเต็มชีวิตเขาเขาต้องการอยู่ใกล้คุณมีคุณมาเติมเต็มให้เป็นเหมือนพรหมลิขิต ให้มาเจอกันได้รักกันเป็นคู่ แต่เขาติดตามชีวิตคุณหรือเขาว่าเพราะตัวเขาแคร์เรื่องอื่นสนใจเรื่องอื่นมากกว่าระหว่างคุณกับเขาทำให้เขาทุกข์ ตอนนี้เขาก็ทุกข์แต่เขาก็ยอมทุกข์ยอมเจ็บปวด เพื่อนเก่าคนเก่าๆแฟนเก่า คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขายังมีคุณอยู่เขายังมีคุณอยู่ คนเก่าๆของคุณนะคะ ความแตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกัน เป็นเพื่อนรักเหมือนพี่น้องวาดฝัน มีฝันร่วมกันยังนิ่งยังไกลยังห่างรู้แต่ไม่พูด เขายังจำคุณได้แต่เขานิ่งนิ่ง แต่เขายังคิดถึงคุณเฝ้าดูแลนะคะ ยังรอเวลา รอผลลัพธ์รอเวลาที่จะมีคุณ มาเป็นคู่ คิดถึงแต่คุณเขายังคิดถึงคุณอยู่คุณกับเขาแตกต่างกันนะคะแต่คุณเติมเต็มชีวิตเขา เขารักคุณมาก กำลังทุกข์มากด้วยนะคะคิดถึงคุณมาก